น้ำนะคะก็เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะเพื่อเป็นการเทศมนตรีทองผาภูมินะคะได้
ยกนะครับท่านที่ปรึกษาท่านเลขา ท่านปลัดเทศบาลท่านปิดเทอมนะครับ ที่ในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับทางเทศบาล จะ ลงเล่นกันที่แม่น้ำแต่ปัจจุบันนี้เรามีนะครับได้ดำเนินการกันมานะครับแล้วก็ปรับปรุงต่อเติม ในวันนี้ที่นับว่าเป็นความโชคดีก็คือลูกหลานของเรานะครับจะได้ว่ายน้ำเพื่อช่วยเหลือชีวิตเองได้ยังไงถ้าเราเป็น 2567 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะในส่วนของพิธีเปิดโครงการนะคะทองผาภูมิซัมเมอร์คอร์สนะคะก็ถือว่าเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวในช่วงนี้จะนะคะคุณครูคมสันสว่างศรีค่ะนี่ก็เป็นคุณครูนะคะ
ไลฟ์ให้ครูเก่งนิดนึงไลฟ์ให้ครูเก่งนิดนึงค่ะแถวสอง ใครอยู่แถวนี้ใครอยู่แถวนี้มีรางวัล แตะลายดิ มือลูกรู้จักซ้ายมือไหมซ้ายมือค่ะ สองเดินแถวที่สองเดิน โอเคแต่อะไรเพื่อน แถวสองยาวมากเลย ต่อมาแถวที่สามใครนำหน้า นะ มีใครยังไม่ตื่นไหมเนี่ย เหมือนยังไม่ตื่นกันเลยลูก หันหน้าไปทางสระเลยลูกหันหน้าไปดูทางสระลูก
มียกมือ แว่นตา
มีที่นั่งมาเร็ว ขยับมาโอเคขยับมานิดนึงค่ะคนสวย ตอนนี้ขออนุญาตนะ
ครับ โครงการนี้ครับเป็นโครงการที่ดีอีกโครงการหนึ่งครับซึ่งเทศบาลทองผาภูมิ
แจ้งกับน้องๆทุกคนที่มาเรียนว่ายน้ำก่อนนะคะเบื้องต้น
ให้ความสำคัญนะครับ
วันนี้ที่พวกเรามาเรียนว่ายน้ำนะคะสิ่งที่หนูจะต้องเตรียมมา
ในเรื่องของการว่ายน้ำนะครับ การว่ายน้ำนอกจากจะเป็น
อย่างแรก ชุดว่ายน้ำนะคะชุดว่ายน้ำอย่างที่สอง
กีฬานะครับที่สามารถประกอบ อาชีพได้นะครับ
หมวกว่ายน้ำ
การปูพื้นฐานตั้งแต่
สามคิ้วแว่นตา
ตอนเด็กนะครับ
นะคะ
ทำให้เด็กเข้าใจในกฎกติกานะครับ
จะเห็นว่า น้องๆทุกคนมีความพร้อมมากเลยตอน
และวิธีการว่ายน้ำที่ถูกต้องนะครับ
เยอะครับปีที่แล้วก็จาก พื้นฐานไม่เป็นเลย ตอนนี้ก็ลอยตัวได้ แล้วก็ตีขาได้ แล้วก็สามารถช่วยเหลือตัวเองในน้ำได้แล้วครับ ตอนนี้ระดับหนึ่ง ก็เลยมาเรียนเพิ่มคอร์ส2เพื่อที่ให้ปรับเป็นท่าครับ ตัวเรามากครับ เพราะว่า ปัญหาเรื่องเด็กจมน้ำเนี่ยมันมีทุกปีครับ ซึ่งโครงการนี้ผมว่าดีนะครับ เพื่อที่จะต่อยอดให้เด็กช่วยเหลือตัวเองเขาเรียกว่าพื้นฐานในการช่วยเหลือตัวเองได้ครับ เขาเรียกว่าพื้นฐานเบื้องต้นอย่างน้อยก็มันสามารถทำให้เด็ก เขาเรียกว่าไงครับ รู้จักช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นได้ครับ